สั่งอาหาร
แม่ รีบสั่งเลยหนูหิวข้าวแล้ว
ไอ้ลูกโอ๊ย แม่กำลังสั่งอยู่นี่ไงรอแป๊บนึงสิคะ เอา
โอ๊ย เจ็บฟันอ่ะ ก้อนหินเหรอ อีหลานบ้านี่
อะไรของเด็กคนนี้เนี่ย
เฮ้ย
บ้าอะไรวะเนี่ย ทุยอะไรวะเนี่ย ทุยทุยทุยหลานบ้านี่ ไม่กินแล้วเว้ย
ไอ้ ไปไหนอีกล่ะเนี่ย
หืมอะไรวะเนี่ย ขอโทษแทนลูกสักคำก็ไม่มี
เขายังเด็กอยู่จะไปถือสาทำไมล่ะ
เป็นแม่ภาษาอะไรวะเนี่ย แย่จริงๆเลย
อีหลานบ้านี่ทุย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 
ไอ้ลูก วิ่งออกมาแบบนี้ได้ยังไงไปกลับเข้าไปข้างในแม่จะสั่งอาหารแล้ว
ไม่หนูไม่ไปหนูจะไปกินร้านอื่น
แล้ว ไออยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวแม่พาไป
หนูจะไปกินไอติมขนมกินของหวาน
จะโอเคจ้ะไป
ผีพ่อ
ไม่ต้องตกใจหรอกนะพลอย พี่แค่อยากมาหาลูกแค่นั้นเอง
พ่อจะมาหาหนูทำไมทำไมพ่อไม่ไปสู่สุคติล่ะ
พ่อยังไปไหนไม่ได้หรอกนะลูก ที่ไอกินหิน ดินทราย ก็เป็นฝีมือของพ่อเอง
พ่อ นี่พ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะถ้าเกิดหนูกินเข้าไปแล้วหนูสำลักตายพ่อจะทำยังไง
ทำไมไอตะคอกใส่พ่ออย่างนั้นนะลูก ไม่น่ารักเลยนะคะ
ทำไมพ่อต้องมาดุหนูด้วยอ่ะแม่ยังไม่เคยดุหนูเลย พ่อใจร้าย
ไอลูก ชูใจต้องชอบแน่ๆเลย
โห เค้กน่ากินจังเลย เอามานี่
หนูทำอะไรอ่ะนี่ของฉันนะ
เอามาไงก็หนูอยากกินนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ให้นี่ปล่อยนะอย่าปล่อยเดี๋ยวนี้ไอ้ทำอะไรเนี่ยลูกคุณคะนี่ลูกคุณเหรอคะ ลูกคุณกำลังจะแย่งเค้กฉันทำอะไรสักอย่างสิคะ
เอามา
เออ คุณคะ คือว่าลูกฉันยังเด็กอ่ะ คุณเสียสละให้หน่อยได้ไหมคะ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ นี่ ลูกคุณทำตัวไม่น่ารักแล้วคุณจะให้ท้ายแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูจ๊ะนี่เค้กวันเกิดลูกสาวฉันขอคืนด้วยจ้ะ
ไม่ค่ะ ถ้าวันนี้หนูไม่ได้กินก็อย่ามีใครได้กินเลย
เฮ้ย หนูทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เออคือว่าตอนนี้ลูกฉันเขาไม่เอาแล้วอะค่ะ คุณเอาเค้กกลับคืนไปเถอะนะคะเดี๋ยวฉันเก็บให้ค่ะ
ลาบูลาบูลาบู ฮ่า น้องฟ้าต้องชอบแน่ๆเลยลาบูบูเคลือบทองเนี่ย
ลาบูบู
ไอ้ลูก ไปไหนอะ
ไอ้หนู อยากได้เหรอ
ใช่ค่ะใช่หนูอยากได้
แหม หน้าตาน่ารักนะเนี่ยเราอะ สงสัยจะเป็นเด็กดี อ่ะ ฉันให้เงินเอาไปซื้อนะ
ไม่เอาหนูจะเอาตุ๊กตา
หนูไม่ได้ตัวเนี้ยมันมีเจ้าของแล้ว
หนูไม่สนหนูจะเอา
เฮ้ยหนู ทองฉันหนูเอามานี่เฮ้ยหนูเอาคืนมานะหนู หนูร้อน ลูก โอ้ยวันแรงกูเนี่ย
ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
จำเอาไว้นะพลอย นี่คืออนาคตของเด็กดื้ออย่างไอ หากพลอยยังไม่สั่งสอนให้ไอเป็นเด็กดีแล้วก็ เตรียมรับมือกับความสูญเสียได้เลย
เร็ว เร็ว
คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไอ ขอโทษพี่เขาสิลูก
ค่ะ
แม่บอกให้ขอโทษพี่เขา ขอโทษสิ
อุ๊ย โทษ
ขอโทษดีๆ พูดกับผู้ใหญ่อะพูดให้มันดีๆ แล้วก็ยกมือไหว้ด้วย
ขอโทษค่ะ
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเค้กของคุณ เดี๋ยวฉันจะ ชดเชยให้นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ย คุณดูแลเด็กให้มันดีๆหน่อยนะคะ ลูกจะเป็นยังไงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูสั่งสอนของคุณทั้งนั้นแหละ ฉันขอตัวค่ะ
แม่ ทำไม หนูต้องขอโทษเขาด้วยอ่ะ ทั้งๆที่หนูเป็นเด็กเขาต้องเอ็นดูหนูไม่ใช่หรอ
ไอ แม่ขอโทษนะ ที่แม่สั่งสอนหนูมาไม่ดี การที่อยากจะให้ใครรักเนี่ย หนูต้องพูดจาดีๆ พูดจาเพราะๆ รู้จักอ่อนน้อม ไม่งั้นอ่ะ ก็จะไม่มีใครรักและเอ็นดูหนูนะคะ
งั้นเหรอคะ
จ้ะ ต่อไปแม่จะสั่งสอนหนูให้ดีนะคะ
ค่ะเราจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่นะคะ
จ้ะ